สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องโบนะคะ ที่เอาของขวัญปีใหม่มาให้ค่ะ ถูกใจมากๆเลยค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะกระเป๋าเก็บความร้อน เก็บความเย็นได้นะคะทุกคนค่ะ ใส่กับข้าวก็ได้ ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สีสันชอบมากๆเลยค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีแล้วอุ่นใจนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วค่ะ จะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นสมุดจดบันทึกค่ะ จดบันทึกได้ด้วยนะคะ แล้วข้างในก็จะมีข้อมูลความรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่ารักมาก ปีนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สีแดง สวยมากๆค่ะ ก็จะได้ทุกปีนะคะ ทุกๆปีนะคะ ปีนี้สวยมาก สวยกว่าทุกปีนะคะ น้องโบ <laughs> ชอบมากๆเลยค่ะ ทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวยๆ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ